ฮาเลลูยา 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 สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้ว ได้เวลาก็มาถึงนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่จัดทำรายการนี้ อธิษฐานก่อนค่ะ ฮาเลลูยา สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะ ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะ ขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะพอลาดาววรกซีเดกซีขอพระเจ้า ทรงเทพระพรให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพรพาลาตเกชิโรโฟเนกซีเนกซี วันลันตะกัสรัญญโนโฮโลโฟเนกซีเนกซีนโกโซ พารกซีหากลูกทุกคนทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะ วลาตะกตะรัญญโนโฮโลโฟขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา โซโลฟอเรงเซอาราตกเซโอโลฟอเนนตกเซเดกเซนโกฟอเรกเซ โซเซนกเซนกเซ โบกมือสัมผัสกับพระเจ้ากดหัวใจรัวๆให้พระเจ้านะคะ Thank Jesus praise Lord praise Lord for blessing for healing Thank Jesus praise Lord praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าช่วยคนให้รอด คนตาบอดก็ให้ได้ คนใบ้ก็พูดได้ เป็นโรคไรหายได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงนำชีวิตให้เดินทางธรรม ให้ศึกษาและให้จดจำนำพระคำมาน้อมบำเพ็ญ คนบริสุทธิ์นำไปเมืองฟ้า พระบิดานำพาให้เห็น ความชั่วทุกอย่างให้งดเว้น รีบบำเพ็ญด้วยความจริงใจ พระเจ้ามาเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนความคิดให้เป็นคนใหม่ พระวิญญาณสถิตในใจเป็นทานที่ไหลล้นใจทุกคนเอเซฟาเรเซโยฟาเรเซโยฟาเร สิ่งที่ดีที่พระองค์ทรงให้ทุกวัน ทรงช่วยฉันทรงบันดาลให้ทุกอย่าง ทรงจูงฉันนั้นให้เดินถูกทาง ทรงเป็นแบบอย่างทั้งในสวรรค์และในโลกา ข้าขอเดินตามพระคริสต์ได้ชีวิตใหม่ ทรงยิ่งใหญ่นำทุกชาติประกาศทั่วลา ให้ทำตามพระองค์ผู้ทรงเรียกมา ขอบูชาพระเยซูผู้ทรงเหนือตายและเหนือโรคภัย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า ทางพระเจ้าทางบริสุทธิ์ให้หยุดบาป ให้พ้นคำสาปทางพระเจ้าได้เข้าสวรรค์ เป็นทางเดียวได้พ้นทุกข์สุขนิรันดร์ ทางสวรรค์ทางเดียวคือทางพระเยซู เรื่องโลกีทิ้งไปเป็นตัวเก่า อย่าเก็บเอาความชั่วร้ายให้ทิ้งไป ทำตามพระคริสต์ได้ชีวิตใหม่ ตัวเก่าทิ้งไปรับชีพใหม่ในพระเยซูผู้ชนะโลกฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 พระคุณพระเจ้ามากมายเหลือคณาพระคุณใหญ่กว่าขอบฟ้าฟางพระคุณทรงนำส่องทางพระคุณส่องสว่างอยู่กลางใจพระคุณไม่ให้หลงทำผิดพระคุณให้ชีวิตนิรันดร์ใหม่พระคุณทรงชุดให้หลุดเป็นไทยพระคุณยิ่งใหญ่เหนือพระใดในโลกนี้เอ่ย มัทธิวยี่สิบข้อยี่สิบแปดนะคะ <coughs> พระเยซูทรงทำคำจุนโลก ดับทุกโศกโรคร้ายให้คนทั้งหลาย ทรงไถ่คนพ้นบาปมีมากมายคนทั้งหลายได้เกิดใหม่ในพระองค์ ให้เลิกสุรานารีภาชีกิลาบัต ทรงผูกมัดปัดเป่าไปไม่ให้หลง ได้เป็นไทยใจเชื่อฟังอย่างมั่นคงเพราะพระองค์ทรงให้บริสุทธิ์หยุดทำบาปเวรฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าถ้าอยู่ในพระเจ้าแล้วให้หยุดบาปเวรทั้งหลายนะคะ อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลถ้าพระผิดกับจิตกายตนขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานจนตายใจเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมน ผู้อธิษฐานเมตตาหน้างามนักอีกวงพักนอนล่อองผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วพาน ยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิตห่างนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกาย ผู้เจริญเมตตาคราตายแล้วจิตแน่แน่วสู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำพระเจ้าให้ทำทุกวันอธิษฐานนมัสการอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรชัยฮาเลลูยา สัลลาตาราเซฮาเลลูยา สัลลาตาราเซ สัลลตาบาราเชโรปาราเซฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันจนภายนั้นและให้หมดในเม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี้คุ้มครองหน้าแม่เออพระเจ้านี้คุ้มครองทำแต่ความดีตามพระองค์ทรงนำนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ช่วงนี้พระคำอังกฤษเป็นไทยแปลขอบคุณลูกเจ้าเอลูกจงดี ลูกอารีด้วยลูกดาวด้วยนะ ขอบคุณทุกแรงใจหน้าที่ซื่อสัตย์ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดนะคะ ช่วงนี้อธิษฐานก่อนค่ะพระคำอังกฤษเป็นไทยแปลนะคะถ้า อธิษฐานแล้วจะเข้าใจยิ่งขึ้น ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ทุกลมหายใจเพคะขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกทุกคนด้วยเถิดที่ฟังคลิปนี้ให้เข้าใจว่าพระเจ้าใช้ทำอะไรในวันนี้ให้เป็นพระพรแก่คนทั่วโลกให้เอาพระคำมาคล้องที่คอคล้องที่จิต คล้องที่ศีรษะไว้นะประดับกายไว้นะ อันตรายจะได้ไม่มาแผ่วพานพี่น้อง นะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูก วินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงให้เกิดผลร้อยเท่า ขึ้นสวรรค์ได้แบบเอโนกทุกคนด้วยเถิดในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน ในอิสยาห์บทที่สามข้อสิบเอ็ด Woe woe แปลว่าวิบัตินะ to the wicked one แก่คนชั่ววิบัติเกิดแก่คนชั่ว calamity หายนะต่างๆ for the treatment by his own hand will be rendered to him เห็นไหม หายนะก็ตกแก่เขาจะได้รับสะสมโทษสะสมนะ กับสิ่งที่มือของเขาได้ทำหมายถึงคนที่ทำชั่วนั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนั้นโดนพระเจ้า ให้วิบัติเกิดขึ้นแก่ท่าน ภัยพิบัตินะไม่ว่าอุทกภัยวาตภัยโจรภัยภัยไหลๆก็กล้ำกลายคนที่ชั่วร้ายเพราะพระเจ้าจะเก็บนั่นเองนะให้ได้รับโทษอย่างสาสมพระเจ้าตรัสไว้ในพระคัมภีร์พี่น้องต้องจำแล้วก็เลิกซะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งมิจฉาชีพต่างๆให้เลิกซะวิบัติจะมาถึงแล้วได้คืนตอบสนองแน่นอน render แปลว่าคืน render แปลว่าสนองอย่างสาสมนั่นแน่ วิบัติคนชั่วร้ายเขาจะรับโทษอย่างแน่นอนหายนะตกแก่เขาทุกขั้นตอนเพราะไม่ฟังพระองค์ทรงสอนเอ่ยเอ่ยบางคนไม่ฟัง ยังประพฤติตามตัณหาโลกีของยุคนี้อีกนะในหนึ่งเปโตรนั่นแน่พระเจ้าตรัสไว้แล้วหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสองผลคือเขาจะไม่ดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ในโลกนี้ตามตัณหาชั่วของมนุษย์ นะตัณหาชั่วต่างๆที่เขาบัญญัติไว้ไม่เอาตามนึกออกไหมเมื่อก่อนไม่เป็นเคยถือศีลกินเจเดี๋ยวนี้ไม่ต้อง ถือแบบของพระเจ้าเนี่ยไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวถวายพระเจ้าเห็นไหมถวายแก่พระเจ้าแบบนี้จุดประสงค์ของพระเจ้าให้คนพ้นไฟ ไม่ใช่ถือศีลกินเจเสร็จแล้วในใจยังครักครักครักอิจฉาริษยาอยู่ไม่ได้พี่น้องยังตียังทะเลาะกันไม่ได้นะ พระเจ้าคือความรักพระเจ้าต้องให้รักกันหมดทั้งโลกไม่ว่าพุทธคริสต์อิสลามซิกเต๋าพระเถรเณรชีไม่ว่าใครเพไม่ลบหลู่ศาสนาไหนเพ แต่นี่บอกว่าเราทำทางนั้นมาก่อนสามสิบกว่าปีแล้วมันไม่ใช่ทางบริสุทธิ์ของพระเจ้า ถึงต้องมาเปลี่ยนไงเป็นทางบริสุทธิ์ของพระเจ้าถึงได้พบหวันแน่นอน แต่ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเห็นไหม นะไม่ใช่ทำตามเนื้อหนังตนเองไม่ใช่ทำตามบัญญัติคน นะ บัญญัติคนไม่เอาอีกแล้ว เยเรมีบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบ We do acknowledge acknowledge นะ O Yahweh our wickedness the error of our forefathers แปลว่าบรรพบุรุษนะ for we have sinned against you เห็นไหมข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลาย ทราบถึงความชั่วร้ายของข้าพระองค์ทั้งหลายและความผิดของเหล่าบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ได้ทำบาปต่อพระองค์ จริงๆนะ ที่เคยทำมาก่อนบรรพบุรุษบรรพชน ต่อต้านพระเจ้าต่อต้านพระคริสต์มาใช่ไหมนั่นนะบาปต่างๆเนี่ยนะมีเยอะแยะไปหมดแล้วถึง นู่นภูเขาเลากาแล้วถึงสวรรค์แล้ว นะเราเนี่ยทำบาปต่อพระเจ้าทำความชั่วร้ายต่อพระเจ้ามากมายทำให้แผ่นดินนี่เปื้อนมลทินต่างๆเห็นไหมเมื่อก่อนนี้ พระเจ้ามาล้างให้ล้าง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 ทุกบ้านน่ะเห็นไหมล้างให้ลูกอารีลูกสุพินลูกเจ้าเอลูกจงดีลูกอภิญญาลูกจักริดไม่เป็นรวมทั้งไม่เป็นหลายหลายท่านด้วยกันที่เป็นลูกพระเจ้าพระเจ้าจะล้างให้หมดนั่นให้สะอาดนั่นอย่าไปเกลือกขี้หมูอีก นะ เหมือนกับหมูมันเกลือกขี้หมูแล้วนั่นแน่พระเจ้าล้างให้สะอาดแล้วอย่าไปเกลือกนะอย่าไปเกลือกกลั้วความผิดบาปทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายและบรรพบุรุษทั้งหลายได้ทำผิดต่อพระเจ้าจริงๆทุกรายฉะนั้นพี่น้องอย่าไปทำผิดต่อไปเนี้ย วิวรณ์บทที่ห้าข้อเก้านะพระเจ้าให้เสริมนิดเมื่อเช้า และ ขับร้องเพลงบทใหม่ว่าพระองค์ทรงสมควรที่จะรับหนังสือม้วนและเปิดผนึกตราของหนังสือนั้นออก เพราะพระองค์ที่จะรับหนังสือม้วนและเปิดผนึกตราของหนังสือนั้น ออกเพราะพระองค์ถูกประหารแล้วและด้วยพระโลหิตของพระองค์ได้ทรง ทรงซื้อมนุษย์ทั้งหลายนะเขียนตั้งแต่ตีสามครึ่งนะคะพี่น้องถวายแด่พระเจ้าซื้อมนุษย์ทั้งหลายถวายแก่พระเจ้าจากทุกเผ่าทุกภาษาทุกหมู่ชนและทุกชาติฉะนั้นเราคือผู้หนึ่งที่พระเยซูซื้อมาแล้วพี่น้องนะ ถวายแด่พระเจ้าแล้ว นะฉะนั้นต้องปฏิบัติแต่สิ่งดีสิ่งถูกต้องตามทำนองคองธรรมของพระเจ้าที่พระเจ้าซื้อมาแล้ว อ่าพระเจ้าก็ให้เพลงนี้นะ เราถูกซื้อด้วยพระโลหิต นะ เราถูกซื้อด้วยพระโลหิตของพระคริสต์จึงได้ชีวิตใหม่พระองค์ทรงให้หลุดเป็นไทยทรงได้ไถ่จากชนทุกชาติ เอาใหม่อีกครั้งนะคะเราถูกซื้อแล้วด้วยพระโลหิตของพระคริสต์ได้ชีวิตใหม่ พระองค์ทรงให้หลุดเป็นไทยทรงได้ไถ่จากชนทุกชาติได้ไถ่จากหมู่ชนทุกชาติมาแล้ว พระปัญญาจากฟ้าเบื้องบนมอบให้ทุกคนเป็นความจริงที่ไม่เปลี่ยนแปลง สว่างจ้าส่องแสงร้อนแรงทั่วทุกหนแห่งเป็นโคมส่องสว่างนำทางผู้คนในทุกสมัยส่องให้โลกได้ชีวิต ในทุกสมัยส่องให้โลกเห็นชีวิตเชื่อพระคริสต์ทุกชีวิตจึงได้เกิดผล แสงสว่างสุขใสในทุกกมล นำทุกมวลชนสู่สวรรค์นิรันดร ต่อไปเพลงต่อไปท่องจำนะคะ พระเจ้าทรงสร้างจักรวาลสุขสำราญสร้างแผ่นดินและแผ่นฟ้า ทรงสร้างผู้คนบนโลการัศมีทั่วฟ้างามตาวิไล สาธุการวันแห่งพระพรขอยกรให้มากลับใจใหม่ ขอเชิญพระเจ้าข้าสถิตในจิตใจไม่หลงไปทางของผีมารตั้งแต่นี้ต่อไปรีบรับใช้ถวายตัวเว้นจากชั่วเพื่อภัยร้ายได้พ้นผ่านเพราะพระองค์ทรงนำจิตชื่นบานทรงบันดาลเชื่อพระเจ้าให้รอดตลอดกาลฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าให้ท่องจำเพลงนี้อีกพระเยซูทรงเรียกเราออกมา เลิกบูชารูปเคารพเลิกไหว้ผี เลิกไหว้สิ่งมลทินทั้งสิ้นในโลกนี้ รักพระองค์ทรงแสนดีมากกว่าชีวิตของเรา พระเยซูทรงเรียกด้วยพระเมตตาให้มาหาเพื่อฟื้นฟูให้ทิ้งตัวเก่า ทรงประทานชีวิตใหม่ให้แก่เรา ทิ้งตัวเก่าให้เราทำตามพระองค์ทรงนำเอ่ยฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าให้เพลงใหม่อีกนะ มาทางใหม่คือทางพระเยซู ทรงช่วยกู้ผู้คนบนโลกลา ขอทำตามพระองค์ทรงบัญชา ทรงตรัสมาให้ทำแต่ความดี ส่วนผีมารมาลักฆ่ามาทำลายให้รู้ไว้จงหลีกไกลในทุกที่ ไม่ไหวผีมารแต่ทำตามพระองค์ทรงนำทุกวินาทีประกาศความดีของพระเยซูให้คนรู้ทั่วโลก ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าประกาศความดีของพระเยซูที่มาช่วยชีวิตเราทั้งโลกให้พ้นมลทินพ้นโลกีวิสัยพ้นบึงไฟนรกให้ไปสวรรค์ทุกคน ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชน ให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วลาเพราะทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกทุกวันไงแบบบางคนไม่เชื่อหัวเราะฟันหักแล้วไม่เป็นไรพระเจ้าให้ประกาศเรื่อยพี่น้องประกาศอย่าหยุด เจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจขอบคุณพระเจ้าที่ให้เห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อพูดตามดังๆเลยค่ะข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูกผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาปขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิตเปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณาสามวันก็ฟื้นคืนพระชนเพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรกลูกขอรับพระเยซู มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้าปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะไม่ทำบาปอีกลูก ช่วงนี้ <coughs> ใครที่รับเชื่อแล้วก็ไปรับบัพติศมาที่โบสถ์ใกล้ๆบ้านท่านนะคะในจังหวัดท่านจัดบัพติศมาตรงไหนก็รีบไปถวายตัวแล้วก็ไป ฟังพระคัมภีร์ศึกษา พระคัมภีร์ให้เข้าใจพี่น้อง แล้วก็ไปบัพติศมาซะในพระนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์และประกาศให้คนทั่วโลกได้รู้ว่าพระเยซูยิ่งใหญ่พระเยซูทรงแสนดีพระเยซูทรงไถ่บาปคนทั้งหลายให้พ้นสุรานารีภาชีกีฬาบัตรไม่ต้องแย่งถิ่นกันอยู่ไม่ต้องแย่งคู่พิศวาสไม่ต้องแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ รักพระเจ้าสุดจิตสุดใจรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระเจ้าพาขึ้นสวรรค์เองถึงเวลาพระเจ้ามารับเองพี่น้องแต่ต้องปฏิบัติตามพระเจ้านะอ่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์หันจากบาปร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามพระคัมภีร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำตามการทรงนำร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคเนาะ ขอบคุณน้องเล็กด้วยพระเจ้าอวยพรจ้า ช่วงนี้อธิษฐานเผื่อประเทศไทยและใครเจ็บป่วยก็ช่วงนี้ค่ะ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากไม่เป็นให้พูด ไม่ใช่บทสวดนะคะพี่น้องใครที่ปัญหา จะฆ่าตัวตายไม่ต้องฆ่ามาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลานะคะรีบมาเลย นะ อธิษฐานก่อนค่ะพระกาเซโรโคโฟรกาเซโรฮอลโฟรกาเซนังกาเซ ขอไฟของพระเจ้าชำระมลทินทั้งหลายในโลกนี้โอ้พระบิดาขอฤทธิ์อำนาจจากพระเจ้ามาสู่ลูกด้วยเถิดให้คนเห็นพระคริสต์ในตัวของลูกวรกเสและธรรมิกชนของพระเจ้าทุกคนให้คนเห็นพระคริสต์ในตัวของท่านประกาศข่าวประเสริฐได้มากมายโลทุกฟอนังกเซฮาลังกเซฮอโลโฟรกเซนังกเซ ขอพระเจ้าทรงเจิมด้วยไฟบัพติศมาด้วยไฟขอพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ออกฤทธิ์ในชีวิตทุกคนให้เกิดผลร้อยเท่าด้วยเถิดในวันนี้ ขอสงครามหมดไปการไหว้รูปเคารพหมดไปแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หมดไปแก๊งมิจฉาชีพให้หมดไปแก๊งลักเด็กให้หมดไปแก๊งแบงค์ปลอมให้หมดไปแก๊งแต่งตัวโป๊ให้หมดไปแก๊งชั่วร้ายในโลกนี้หมดไปโอ้พระบิดาช่วยกันอธิษฐานพี่น้องจะได้หมดไปจริงๆให้ยาเสพติดเผาให้เกลี้ยงเมืองพระคาเซ่เหมือนเมืองบาบิโลนนั่นแหละคนชั่วร้ายเผาให้เกลี้ยงเมืองเหมือนเมืองบาบิโลนเมืองโกโมรา อธิษฐานกันอย่างนี้ทุกวันพี่น้องพระคาสิกุโกเพื่อกระชัดคนชั่วออกจากแผ่นดินแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าจะได้เกิดไงพี่น้องทุกหย่อมหญ้านั่นเองทุกครัวเรือนจนสุดปลายแผ่นดินโลกเซรโกเซจุดประสงค์คือให้แผ่นดินสวรรค์เกิดในใจของทุกท่าน โซลกาสิกุโกโฟเรกเซนังกเซให้มี love ความรัก joy ความชื่นชมยินดี peace ความสันติสุข long suffering ความอดทน kindness ความปราณี goodness ความดี faithfulness ความซื่อสัตย์ gentleness ความสุภาพอ่อนโยนและ self-control การรู้จักควบคุมตนเองให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของพระเจ้าไม่ผิดกฎสวรรค์ ไม่ผิดศีลธรรมกันอีกไม่ล่วงประเวณีกันอีกนะใครที่ล่วงประเวณีอยู่ต้องกลับใจเลยพี่น้องใครที่มีกิ๊กมีกักต้องเลิกให้หมดพี่น้องไม่งั้นขึ้นหวันไม่ได้ วลกัสกุโกโฟเรกเซนะกเซขอพระเจ้าทรงเจิมใจใหม่ ฟื้นฟูใจใหม่ทุกคนปาราคาเซด้วยไฟของพระเจ้าขจัดมารชั่วในจิตใจท่านออกให้หมดสารคทรคเซผีมารนั้นมาลักฆ่าทำลายแต่พระเจ้าให้ชีวิตนิรันดร์ต้องถนอมชีวิตนิรันดร์ไว้ให้ดีพี่น้องอย่าให้มีที่ติรอจนกว่าพระเจ้ามารับเราทุกคน วลกัสกุโกโฟเรกเซฮโรโฟเรกเซนันกชินันกเซขอพระเจ้าทรงช่วยคนที่มีหนี้สินให้หมดหนี้ คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บโรคเบาหวานความดันโควิดโรคไตโรคเกาต์โรคมะเร็งโรคร้ายต่างๆตั้งแต่หัวจรดเท้าพระเจ้าเปลี่ยนเซนใหม่ให้หมดทุกคนไปคะที่ฟังรายการนี้โอ้พระบิดา เปลี่ยนเซนใหม่ให้ลูกเทราการ และอวยพรให้ลูกเทราการที่ได้แชร์ต่อเป็นท่อพระพรทุกวันพระกัสกุโกเซและลูกๆทุกคน ลูกจักริดลูกปุ๊กปิ๊กวลกัสสิโกโกลูกเจ้าเอลูกจงดีพระรักษนโกเซลูกพิญญา ลูกสุพินพระกัสสิกกาน้องเล็กน้องรวยเกินนอบน้องสอยพระคาลคเซียวโฮเดกฟอนกันเซ คุณอารีด้วยที่ว่าเป็นที่ว่าเดินไม่ได้ขอพระเจ้าทรงเสริมแรงเปลี่ยนเซนใหม่ให้เดินได้ไวๆเขาบอกเดินได้แล้วจะมาหาแม่เพนถึงบ้านเลยว่า <laughs> เอาไม่เป็นไรนะก็ดูทางเฟซทางไลน์เนี่ยได้นะคะพี่น้องทั่วโลกดูทางเฟซทางไลน์นี่แหละ วาลกาซิโกโกโฟเรกเซนังกซีนังโกโฟนังเซนังกซีนังกเซ ขอพระเจ้าทรงช่วยเสริมแรงให้ทุกคนแล้วก็ซิกกะให้เป็นคนใหม่ที่ใช้การได้น้องแจ๋วด้วยน้องอะไรอีกอะโซโลฟอนังกเซนังกเซลูกธัญญาอเมริกาด้วยลูกเจ้าเออยู่ที่ฮ่องกง ลูกเทราการอยู่จังหวัดไหนนะลูกแม่ลืมแล้วแล้วขี้ลืมแท้เนาะโซโลโกฟอนังกเซนาลังกเซนังกเซลูกน้อยลูกวรพรลูกสนิทอยู่จังหวัดตรังนะจังหวัดตรังพาลคโชโลฟอนังกเซนังกเซนาโลโฟนังกซีนังกเซนังกเซ คุณอารีอยู่พิจิตรลูกวรยาอยู่ชุมพรหลังสวนเซอร์กาเซน้องแจ๋วนะอยู่หลังสวนปาลคเซโกซีนันโกฟอลกเซนานังซีนังโกฟอลกเซ สาลิงเคฟานันทีเชโกโกฟอลกเซรกซีนันโกฟอลกเซลูกดาวอยู่เชียงใหม่ ลูกจักริดอยู่อะไรนะกำแพงเพชรพาลคซิโลโฟรเกชีนตกาเซียนโรโกฟอรเกซีนกลูกอะไรอีกขึ้นมาเลยค่ะ ขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้อาจารย์ฟูอาจารย์หมอวรุณอาจารย์อาจารย์น้องแมวอาจารย์วุฒิชัยน้องเพลินอาจารย์ประโมทน้องตุ้มแม่เอียดพิจิตรน้องวิทย์น้องวัดน้องฤทธิ์น้องพาตาน้องน้องอ้อยน้องอิ๋วน้องจิ๋วน้องแต๋วน้องโอลูกนิชาธรคุณสมบูรณ์ไทยนิคมลูกโตลูกโตงลูกเต้าลูกจิบลูกค้างลูกอ้อยลูกพึ่งลูกฝนลูกไหนลูกโน้ตลูกสุกลูกเมลูกขิมหลานนิ้งหลานเนเนวหลานแทนคุณหลานตุ๊กตาผู้รับใช้ทุกท่านลูกหลานของผู้รับใช้ทุกท่านพระเจ้าทรงช่วยเหลือเยียวยารักษา ออรัคเซลโฮฟอร์ฟอร์เทกเซียโรโกโฟให้อายุยืนยาวนาน ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกความยากจนเข็ญใจอันตรายใดๆไม่มาแผ่วพานลูกหลานของพระเจ้าธรรมิกชนของพระเจ้าต้องยืนยงพันชั่วอายุให้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงการเงินการงานคล่องมือคลังทรัพย์คลังพรคลังฤทธิ์เดชคลังของประทานทั้งเก้าอย่างอยู่ที่ลูกพระเจ้าทุกคนในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน สิบนิ้วประนมและบังคมข้อลาต่อชาวลบมาฟังวาจาเศร้าเพนน้าเอ่ยว่าแมวฟังวาจาเศร้าเพนน้าเอ่ย ทุกศาสนาสอนให้ทำดีแต่พระเจ้านี้ทรงทำคนให้เป็นคนดีให้ทิ้งชั่วกลัวบาปทุกทีให้เป็นคนดีมีชีวีนิรันดร์ไม่ให้โกรธไม่พูดร้ายไม่หยาบคายจิตใจสุขสันต์ไม่โกหกแต่ต้องรักกันตัวเก่านั้นและทิ้งไปทิ้งไปสวมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระองค์จิตซื่อตรงมั่นคงสดใส กำจัดสิ่งไม่ดีออกไป กำจัดสิ่งไม่ดีออกไปสวมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระเยซู ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้าสวมชีวิตใหม่ให้เหมือนพระองค์นะคะเอาความจริงคาดเอวความชอบธรรมคาดอกโล่คือความเชื่อหมวกเหล็กคือความรอดเท้าก้าวประกาศข่าวประเสริฐมือถือพระแสงแห่งพระวิญญาณคือ พระวจนะของพระเจ้าเนี่ยฟาดฟันพยามารได้หลุดลุ่ยนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ไม่ขี้หลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่ขดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ติรันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไรไรไม่ลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรหน้าแม่เออพระเจ้าอวยพรอ่านพระคัมภีร์จบเล่ม สามหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบแปด ข้อพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนหลนเลอล่าลูดเลยนะคะอ่านแล้วต้องทำตามอย่าให้ผิดผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ